มีอะไรให้ดู
อืม อะไรอ่ะ โหเฟิร์น ทำอะไรอ่ะ
<laughs> ถ่ายรูปเฉยๆอ่ะ
แล้วทำไมมัน
ขามันเป็นอย่างเงี้ยทุกรูปเลย คือขาหนูอะแปลกๆทุกรูป มันจะบิดบิดเห็นปะ
เออ
ปลายเท้ามันจะบิดบิดทุกรูป อันนี้คือ
แต่อันนี้อันนี้มันเวอร์มากเลยนะมันไม่ควรเป็นอย่างเงี้ย
หนูก็ตกใจเหมือนกันตอนดูรูปว่าขาหักบอ
แล้ว
คือว่าคือหนูมีปัญหาขาแบบ
อือฮึ
ขาเป็นอย่างเงี้ย
ได้คอนเทนต์ละ
อ่ะ นี่ขาเป็นอย่างนี้
อ่ะได้คอนเทนต์ละ
เข่า
อ่ะฮะ
เข่าตรงนี้ เข่า
ไม่ได้นะครับมือใหม่มือใหม่มือใหม่ออกกำลังกายด้วยนะ
เออ
แบบเนี้ยขอเปลี่ยนข้างก่อนพี่หล่อด้านขวา
โอเค
โอเค นี่เฟิร์นคืออย่างนี้มือใหม่เนี่ยเวลาออกกำลังกายนะครับถ้า ข้อเท้าเป็นอย่างนี้หรือเข่าเป็นอย่างนี้ทำไงดีแล้วถ้าไม่แก้จะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยววันนี้เล่าให้ฟังคืออย่างนี้ครับไอ้ที่เมื่อกี้เราพูดถึงเนี่ยคืออย่างนี้สมมติขอโทษนะ
เออ อืม อืม
เท้าคนเราเวลามันบิดไปบิดมาเนี่ยนะครับมันเกิดการถ่ายน้ำหนักไปที่หัวเข่านะหรือบางทีถ่ายน้ำหนักไปที่
อ่ะฮะ โอ้ ปวดเข่า
ปวดป่ะตอนนี้ปวดป่ะ
ใช่ ข้างนี้
ซึ่งข้างนี้ก็คือข้างที่มันมีปัญหานี่แหละถูกไหม
ใช่
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ action แรกที่เราควรต้องทำคือไปหานักกายภาพแต่ว่าด้วยความที่วันนี้เราอยู่กับพี่อ่ะโอเคพี่ก็พอจะลอง
อ่ะ
test ให้ได้ระดับหนึ่งแต่ยังไงก็ตามเดี๋ยว
อ่ะฮะ
booking นักกายภาพดีกว่านะครับ
อ่ะ
อ่ะทีนี้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันมีปัญหาที่ข้อต่อข้างในอ่ะหรือเปล่า
อืม
อืมแล้วก็ structure หรือโครงสร้างที่เป็นกระดูกนะถ้ามันมีปัญหาขึ้นมาบางทีเนี่ยเราเดาเองไม่ได้ไงมันต้องไปตรวจเช็คอย่างละเอียดนะครับอันนี้คือคำเตือนก่อนเลยเนาะนะครับถ้ามีปัญหาแบบนี้ ทักเข้ามาข้างล่างแล้วมาหานักกายภาพเรา
อ่ะ
ประเด็นตรงประเด็นที่สุด
อ่ะ
เอาศัพท์เสริมไปด้วยกันอันนี้เขาเรียกว่า knee valgus นะครับ knee valgus เนี่ยเป็นสภาวะที่เข่ามันหุบเข้าหากันแบบนี้ซึ่งถ้าเกิดปล่อยไว้ อาจจะมีปัญหาได้ในระยะยาวการเรียงตัวนะครับของตัวเข่าแล้วก็เท้าเนี่ยสำคัญมากเลยนะซึ่งในภาพที่เมื่อกี้เฟิร์นเปิดให้พี่ดูคืออะไรมันโคตรไม่ alignment มันเบี้ยว
<chuckles>
หนึ่งในการบริหารก็คือดูนะขอให้ตรงเนี้ย นะเข่ากับเท้าเนี่ยมันเรียงกันก่อนจะดูได้ไงว่าเรียงกันลองเอามือกดตรงนี้ดู เออแล้วมันไม่ขยับ
อืม
ซ้ายขวาแต่ทางนี้
อ๋อ มันไม่อย่างนี้อ่ะ
เห็นปะเออใช่ปะแต่ถ้ามันไม่เรียงเนี่ยปรากฏปุ๊บมันขยับได้ง่ายใช่ไหมโอเคอันนี้เป็นวิธีเช็คง่ายๆนะครับจากตรงนี้สลับเอามามือออกมาด้านข้าง
อ่ะใช่ อืม
อืมแล้วกดออกแรงกดจากตรงเนี้ยให้ให้เกร็งก้นพยายามเกร็งก้นเพื่อต้านแรงสู้กัน จะเมื่อยก้น
อืม
ถ้าทำถูกจะเมื่อยก้นนะครับลองทำดูทีนี้นะหายใจเข้าลึกๆทีนึงหนึ่งสองสามหายใจออกแล้วออกแรงกดโอเค
อืม
ห้าวิ แล้วปล่อย
อืม
ทุกคนฮะอันนี้มันไม่ใช่แบบ solution ที่แบบเอ้ยทำแล้วหายเลยนะแต่มันเป็นแค่หนึ่งในท่าที่สามารถเล่นได้นะครับคือท่านี้มันไม่ได้เล่นได้แบบเดียวทีนี้เราลองค่อยๆลุกขึ้นมาแต่ก่อนลุกเฟิร์นลองทำอย่างนี้ก่อนจะลุกเนี่ยเอามือจับตรงนี้มือกว้างๆนะจับตรงตรงนี้สะโพกแล้วลุกขึ้นมาโดยการดันตัวขึ้น
อืม อืม
อืมลองลุกขึ้นมา
ลุกขึ้นมาโดยการดันตัวขึ้น
ลุกขึ้นมาดูนะดูนะดูนะ ลุกขึ้นมาโดยการดันตัวไปข้างหน้าแล้วจากตรงนี้
อ่ะ
ค่อยดันก้นมาข้างหน้าอย่างนี้
อ่ะ งี้
เออ สังเกตดูในกล้องขอลองอีกทีหนึ่งนะตอนที่ลุกขึ้นมาเนี่ยเข่าเฟิร์นเป็นอย่างนี้ตอนที่ลุกปุ๊บเข่าเฟิร์นมีอย่างเงี้ยนิดนึงเออ
อย่างนี้เหรออ๋อฮึบ มันก็ยังอย่างนี้อยู่เออ
ก็ยังมีอยู่นิดนึง เฮ้ย ดีขึ้นดีขึ้นไหมทุกคนนะครับ ได้แล้วโอเค ที่จริงตอนนี้ครับเรามีนักกายภาพอยู่หลังกล้องผ่านปะ
อ๋อ
ผ่านนะโอเคดีครับนี่นักกายภาพคมอยู่หลังกล้อง
อ่ะ
ทีนี้ท่าท่าท่าเมื่อกี้เนี่ยนะคือสองท่าแล้วนะอันแรกคืออย่างนี้ดูนะชื่อท่านะครับคือ seated นะครับ hip abduction จริงๆชื่อท่ามัน <laughs> มันตั้งเองก็ได้เพราะมันคืออะไรป่ะทุกคนถ้าใครที่เรียนพวก biomechanics อะนะครับหรือเรียนกายภาพมาอันนี้มันคือชื่อฟังก์ชันชื่อการทำงานของมันเลย
อ่า
seated คือนั่งนะครับ hip ก็คือสะโพก abduction คือการกางสะโพกซึ่งปกติใช้ยางยืดก็ได้แต่พี่อะชอบสอนให้คนใช้มือเพราะอะไรมันจะได้
อืม
ออกแรงเป็นนะครับทีนี้ท่านี้พอเราทำท่าแรกใช่ไหมฮะเสร็จแล้วดูนะจะลุกขึ้นจากพื้น
อืม อืม
ไอ้เก้าอี้แบบเนี้ยมันไม่ค่อยดีตรงที่ว่ามันเตี้ยใช่ไหมครับเวลาเราลุกเนี่ยบางทีเข่าเราก็จะหุบเข้าหากันอย่างนี้ดูนะ
มันเตี้ยไป
support ตัวของเราแบบนี้นะครับแล้ว ลุกด้วยการโน้มตัวไปข้างหน้า เห็นปะ มันจะกลายเป็นเหมือน deadlift จากตรงเนี้ยเกร็งก้นขึ้น แอบนักกายภาพชูนิ้วโป้งเลยว่าท่าสวยปะ เนี่ยตอนที่นั่งลง คล้ายกันดูนะ นะครับจากตรงนี้หน้ามองทางนี้แล้วก็ขึ้นนะครับลองไปเล่นดูสองท่าแล้วขออีกท่าหนึ่งเฟิร์นเมื่อกี้เราฝึกตอนที่นั่งฝึกตอนที่ลุกแล้ว ตอนตอนเฟิร์นถ่ายรูปอะ มันเบี้ยวตอนนี้ถูกไหมเราก็ต้องฝึกตอนที่ยืนด้วยทีนี้เราจะลองฝึกย่อแค่ครึ่งเดียวนะครับย่อแค่ครึ่งเดียวเพื่อให้อะไรเพื่อให้เราสามารถเอื้อมไปแตะเข่าได้อีกนิดนึงนะครับจากนั้นเหมือนกันเลยดูนะกดแรงตรงนี้
อ่ะ อืม
กดไปแต่ว่าตอนที่กดอย่าปล่อยให้เข่ามันหุบเข้าหากันแล้วก็สู้สู้แรงนิดนึง
อืม อืม
มาลองดู
งี้
โอเคไปแล้วก็กด
จึ๊บ
ตอนที่กดโฟกัสใช้ก้นใช้ก้นออกแรงนะไปสามสองหนึ่งไปขอห้าวิ
อืม อืม
ห้า สี่แรงกว่านี้นิดนึงสาม สองหนึ่งโอเค ดีแข็งแรงขึ้นไหมนะครับทีนี้มาลองฟังก์ชันกันดูอะ
อืม นั่งเลย
ทีนี้พอเรานั่งอะทุกคนคือคือเออมันไม่ต้องชิดนะครับเหลือที่ไว้ให้ให้เราหย่อนก้นลงมาหน่อยมา
มันต้องไม่ชิด โอเค สรุปสรุปไกลเกิน
อันนี้ก็ เอามือ support ตรงนี้ลงสะโพกโอเคป่าลงมาปึ๊บดีอันนี้ดีนะอันนี้ค่อนข้างค่อนข้างดีคือมันไม่หุบเข้าหากันละนะครับแล้วก็
แล้วพอตรงนี้ ฮึบ อ่า
ย่อย่อเสร็จปุ๊บลุกขึ้น
ฮึบฮึบ
อันนี้ดีทุกคนฮะถ้าจับด้านข้างเนี่ยนะนะครับมันจะไม่ได้ support เยอะมันจะใช้แรงตรงนิ้วโป้งเยอะถูกปะดังนั้นเนี่ยแล้วแต่เราเลยแต่ถ้าเกิดจับด้านข้างเนี่ยข้อดีคืออะไรว่ามันจะ
อ่า
support ด้านข้างได้ไงเห็นปะ แต่นิ้วโป้งเราอาจจะไม่มีแรงพอที่จะกดน้ำหนัก ตรงนี้ต่างไหมอันนี้คือหนึ่ง ออกแรงตรงเนี้ยมันจะทิศมาข้างในถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ อันเนี้ยสำหรับคนที่จะเมื่อยขาบ่อยๆนะ support ด้วยมือนี้นะครับทีนี้ สังเกตไหมว่าการออกกำลังกาย detail โคตรเยอะนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าบางคนน่ะที่พี่สอนท่านี้เขาบอกพี่ครับทำไมผมกดลงมาแล้วเจ็บเพราะอะไรป่ะเขากดด้วย ตรงนี้
อืม
แล้วกดลงไปตรงเนี้ย กดลงไปตรงเนี้ยมันเหมือนไปไปบี้กล้ามเนื้อ เจ็บนะครับก็เลยต้องบอกให้แบมือกว้างๆ นะครับแบมือกว้างๆเป็นอะไร ถ่ายกระจายแรง ไม่ให้มันไปกดกล้ามเนื้อมัดใดมัดหนึ่งเป็นพิเศษปุ๊บ แล้วก็แค่นี้เองเห็นไหมใช้ใช้แรงแค่ตรงนี้หนึ่งสองสามชึบแค่นี้เองแล้วจากตรงนี้ใช้แรงก้นช่วยนะครับมาลองดู
ปึ๊บงี้นั่งฮึบ
อือฮึ
อ่ะ
นี่ปุ๊บป่ะ
ฮึบ เฮ้ยไอ้เฮ้ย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 
เอ้ย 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 อ่ะ
หนึ่งสองสามอย่างนี้ฮึบ
เออ
อ่า
ดีนะครับมีพัฒนาการถือว่าคลิปนี้ผ่านนะคนที่วิ่งอ่ะก็ควรต้องฝึกนี้เพราะอะไรเวลาเราวิ่งนะครับบางทีเราไม่รู้ตัวใช่ไหมขาของเรามันก็นะครับบิดไปบิดมานะครับรวมไปถึงผู้หญิงนะครับทำไมผู้หญิงถึงมีปัญหาเดินหนีรู้ป่ะ
ขาเป็ดอะเออ
ขาเป็ดนะคืออย่างนี้ผู้หญิงเนี่ยมักจะมีกระดูกสะโพกกว้างกว่าผู้ชายเพราะอะไรไหมผู้หญิงเขาต้องเหลือพื้นที่ไว้ให้คลอดลูกนะครับก็เลยทำให้มุมของขาเนี่ยไม่เหมือนผู้ชายผู้ชายเนี่ยจะมีมุมของขวาที่เขาก็ square นะครับหรือว่าเป็นเป็นเหลี่ยมแบบนี้มากกว่าส่วนผู้หญิงจะเป็นมุมของขวาที่นะครับด้วยความที่สะโพกกว้างใช่ไหม ก็เลยมักจะหุบเข้าหากันได้ง่ายนะครับตอนนี้ก็เป็นความรู้รอบตัวถ้าได้ความรู้ใหม่กดเลขหนึ่งเข้ามานะครับแล้วก็จริงๆซีรีส์เนี้ยเดี๋ยวจะจับคนในออฟฟิศของเราเนี่ยนะครับมีหลายคนเลยที่เป็นออฟฟิศซินโดรมเราไม่รู้ตัวเฟิร์นเนี่ยเป็นหลายข้อมากนะถ้าอยากให้มาอีกกดเลขหนึ่งเข้ามานะครับแล้วเดี๋ยวอยากรู้เรื่องอะไรก็เมนเข้ามาเดี๋ยวทำซีรีส์ใหม่ๆนะครับมาเจอกัน
คอถึงตะตุ่ม
อี พี หน้าครับ